สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับพบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับผม นี่นะครับก็พามาชมโพธิ์ทองนะครับผมวันนี้ก็นี่ครับโอ้งานหนักเลยครับควาน
โอ้
ต้องใส่บูทมาเก็บเลยนะครับ
เอา เปียก
มาเก็บเลยนะครับผม
ผมลงครับเมื่อกี้
ตกมันนะครับก็ นี่ครับ ควานก็ต้องทำความสะอาดนะครับให้เรียบร้อยนะครับอย่างดีนะครับที่เขาให้ทำความสะอาดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช้างที่นิสัยดีแล้วครับผม วันนี้เล่นดินเต็มเลยนะครับโพธิ์ทอง สุดหล่อของเรานะครับ
น้ำฝนครับผม
ฝนตกช่วง บ่ายสองเนาะครับพานวันนี้
ครับบ่ายสองกว่าครับ
บ่ายสองครับดีครับผม
โอ้
ตกช่วงนั้นก็ ไม่เป็นไรนะครับผม
หายแล้ว
นี่ก็หายตกแล้วครับแดดออกนะครับ ตอนนี้ก็เวลา สี่โมงกว่าๆนะครับผมเราก็มาทำความสะอาดนะครับ ดูรอยแทงดินนะครับ
โอ้ใส่เป็นรูหมดเลย
นี่ดูรอยแทงดินนะครับ
อยากมีก็อาจารย์ด้วย โป๊ะได้
นะครับผม ก็แทงจริงๆนะครับโพธิ์ทองก็เวลาฝนตกครับเขาจะเล่นนะครับดูครับ <laughs> เละหมดเลยนะครับผมเละหมดเลยครับ
ช้างดี
นี่นะครับผมก็ ให้กินเรื่อยๆนะครับผมเขาก็ไม่ สนใจ ผมนะครับก็เขาอยู่เฉยๆของเขานะครับ ก็แสดงว่าอาการก็ไม่ค่อยหนักแล้วเนาะ
ครับ
แต่ก็ลึงยังไหลเยอะอยู่นะครับแต่ว่า
ไปจน เด็ดนี่เมาเลย
ปีนี้นิสัยดีมากครับโพธิ์ทองนะครับปีนี้นิสัยดีมากครับ
ได้ของขวัญอีกแล้ว
โอ้ได้อีกแล้วบอควาน
ครับสีดำครับงวดนี้
นี่ครับขนหาง ขนหางโพธิ์ทองนะครับ ร่วงอีกแล้วครับพอควานได้ของดีทุกวันเลยนะครับนี่
เป็นขวัญถุงครับผม
ขนหางช้างนะครับของช้างตกมันนะครับเขาร่วงเองนะครับ เล่นดินจนตัวแดงเลยนะครับวันนี้ ก็ต้องใช้ไม่ใช่ว่าเราประมาทนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังไปด้วยนะครับผม
หมากระโดดบนคลอง
ครับก็ไม่ควรเชื่อใจเขามากนะครับแต่เราก็อย่างดีครับ มีของกินนะครับก็เขาก็กินของเขานะครับแต่นี่เราจำเป็นนะครับต้องทำความสะอาดให้เขานะครับ เพื่อการหลับนอนการอยู่กินนะครับผม
ถอยละ ถอยเลย ถอยไปนู่นก่อนเร็ว
นี่ครับ
เดี๋ยวกวาดให้ถอยไป บิน ถอย
โพธิ์ทองนี่เป็นช้างที่เล็บยาวมากเลยนะครับ
ถอยถอยถอย
เล็บยาวนะครับ
ถอย บินไป บิน เวลาบินโอ้ลื่นถอย ถอยเร็ว ถอยยาวไปเลย
นี่ครับสั่ง
ถอยละ
สั่งเบ็ดนิ่มๆนะครับไม่ได้ไปสั่งเขาเบ็ด
ถอยละถอยไป
แรงๆนะครับผมก็ควานก็จะทำความสะอาดนะครับต่อไปนะครับ
เวลาบิน เออ เดินด้วยเดิน
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเขาตกมันนะครับ ถึงเขาจะให้เราทำความสะอาดได้แค่ไหนเราก็ควรระวังนะครับผม
ระวังไว้ดีที่สุดครับ
ระวังไว้ดีที่สุดแล้วครับ ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดมาเราจะเสียใจทีหลังนะครับผม นี่ครับ ช้างตกมันนะครับ อ๋อสี่เดือนนะครับวันนี้สี่เดือนเต็มนะครับผม ครบรอบสี่เดือนเต็ม
กินจนเหลือครับ
ถ้าฝนตกเขาจะไม่ค่อยกินนะครับช้างนะครับ เขาจะเล่นมากกว่านะครับ ก็ อย่างว่านะครับผมก็ ล่าเริงนะครับช้างเวลาเขาเจอน้ำฝนนะครับเหมือนเราตอนเด็กๆครับผม เห็นน้ำฝนนี่ก็คือวิ่งเล่นเลยนะครับผม
อ๋อเฮ้ย
ตอนนี้เราก็สั่งให้เขาไปทางนู้นนะครับเราจะเก็บทางนี้เราก็ต้องสั่งให้เขาไปทางนู้นนะครับผม ไม่ควรที่จะให้เขาหันหน้าเข้าหานะครับเพราะว่า เขาอาจจะจู่โจมเรามาก็ได้ครับใครจะไปรู้นะครับผม <laughs> ครับให้เขาหันหันข้างหรือหันหลังให้เราก็ได้นะครับผม ครับผมก็ต้องใช้วิธีนะครับเพราะว่าการเลี้ยงช้างตัวผู้นะครับช้างตกมันนะครับต้องใช้ ความเชี่ยวชาญนะครับผม ความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ แต่เชือกนี้ก็ยังดีครับนิสัยดีเหมือนกันครับกับพ่อใหญ่ครับนิสัยเหมือนกันเลยครับผม ตกมันไม่มีทำใส่ควานไม่มีนะครับผม แต่ มีอยู่สิ่งเดียวครับผมร้องขอกินนะครับผม ร้องอย่างเดียวนะครับผม แต่ถ้าได้กินนี่ก็จะเงียบเลยครับนี่ นี่ครับก็ดูอาหารนะครับที่พ่อควานให้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ให้นะครับผม ให้กินอย่าง ไม่มีอดนะครับปีนี้เราขออ้วนด้วยนะครับดูนะครับผม ช้างตกมันนะครับ ไม่มีผอมนะครับช้างเชือกนี้ ดูขาหลังนะครับผม ดูขาหลังครับดูน้ำมันหยดนะครับ
ไม่ห้อยไหมมาดักเลยดิ
เดี๋ยวควานจะซูมให้ดูครับขาหลังนี่นะครับผม
อายุขึ้น ก็ใส่ขึ้นมือนอดีวันฮะ
ขาหลังนะครับนี่เพราะว่า เขาก็จะ เรียกอะไรครับเพราะว่าน้ำมันลึงนะครับผมลึง ช้างจะออกสองสองสองที่นะครับผมคือตรงขมับแล้วก็ ตรงลึงนะครับคือตรงอวัยวะนะครับผม
ยกผิด
ของเขานะครับผมอวัยวะเพศของเขานะครับขาหลังนะครับ ถ้ามองไปช้างตกมันเปียกขาหลังทั้งสองข้างนั่นเลยครับผมน้ำมันลึงนะครับผม
มาดักกอกเลยดิ นี่เอา หอยข้างกระดินเนาะ
โอ้ดูดูตรงดูตรง ที่เรา รัดงาไว้นะครับดินเต็มเลยนะครับผมนี่ครับ
ดินครับวันนี้ครับ
เขาแทงอยู่แล้วครับเขาเขาต้องแทงดินอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาตกมันนะครับ ถึงไม่ตกมันบางทีเขาก็ต้องเล่นนะครับช้างเขาเล่นนะครับเวลาฝนตกเขาจะเล่นนะครับ ภาษาภาษาภาษา ท้องถิ่นเราก็จะเรียกช้างเล่นกลนะครับผม ครับเขาจะเล่นกล ครับถ้าภาษาที่พวกควานพ่อควานเลี้ยงช้างนะครับผม คือช้างเล่นกลนะครับ
เออ เอา
กินน้ำยังประวาน
ผมไม่กินหรอกครับ
ไม่กินหรอกนะฝนตกเวลาฝนตกช้างจะไม่ค่อยกินน้ำนะครับ
ต้นกล้วยเลยครับผม
มีต้นกล้วยกินด้วยครับ หนุ่มงางามครับใบหูใหญ่มากเลยนะครับผม
มาเร็ว มาเสร็จแล้วมาทางนี้ เดินมา เออ
ก็จะมายืนรออาหารเหมือนเดิมนะครับผมยืนรออาหาร <laughs> หัวทอง สุดหล่อของเรานะครับผม ควานควานทุกเช้าเย็นนะครับจะทำความสะอาดแบบนี้ให้โพทองทุกวันนะครับผม ครับผมก็ ไม่ทำไม่ได้นะครับเพราะว่า ช้างอยู่แบบธรรมชาตินะครับแล้วก็อยู่แบบ อย่างนี้นะครับเราก็ต้องทำให้เขาสะอาดนะครับ นะครับ ดูนะครับขุดหลุมขุดบ่อนะครับเยอะเลยนะครับผม เสร็จแล้วเนาะ ครับก็ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้มาอัปเดตอาการโพทองนะครับครบสี่เดือนเต็มวันนี้นะครับผม ที่โพทองได้ตกมันนะครับ อาการก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ด้วยนะครับ วันนี้พ่อควานก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับอ่ะโพทองบ๊ายบายหน่อยครับเร็ว
กดสูงนะ
ครับหน่อยลูก ครับ ครับหน่อย
เออ
ครับหน่อยเร็วครับ
ดัง
ครับหน่อยบ๊ายบายครับ ดูครับช้างตกมันจะขอบคุณยังไงนะครับ
ดังเร็วครับเร็ว กดสูงบน
ครับเร็วครับ
สูงไม่มีหญ้าครับดังดัง
โอ้ดูน้ำมันลึงออกไหลเยอะมากเลย
เสียง ครับหน่อย เสียงดัง
ครับ สวัสดีครับ